เพจนี้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอเทคโนโลยีการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคทาง Chromatography ที่ทันสมัย ทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา โดยผ่านสินค้าและบริการของเรา เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาติดตามการพัฒนาของเทคโนโลยีดังกล่าว ได้นำข้อมูลที่เรานำเสนอไปใช้ในงานทางด้านการวิเคราะห์โดยเทคนิค Chromatography ต่อไป แล้วเพจนี้จะมีประโยชน์ต่อใครบ้าง หนึ่ง ผู้สนใจเทคนิคการวิเคราะห์ทาง Chromatography สอง นักเรียน นักศึกษา หรือผู้เริ่มต้นงานทางด้านนี้ สาม ผู้ปฏิบัติงานการวิเคราะห์ทางเคมี สี่ หัวหน้างานปฏิบัติการทางเคมีที่จะใช้เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับพัฒนาบุคลากรในสายงาน หรือแนะนำให้ผู้สนใจเข้ามาศึกษาได้โดยตนเอง และสุดท้าย ผู้เชี่ยวชาญงานวิเคราะห์สามารถใช้ช่องทางนี้ในการนำเสนอองค์ความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ในงานเพื่อถ่ายทอดเป็นวิทยาทานแก่ผู้สนใจ นำมาสู่การพัฒนาวงการการวิเคราะห์ให้เจริญก้าวหน้าต่อไป แล้วพวกเราคือใคร เพจนี้ถูกจัดทำขึ้นโดยแผนกผลิตภัณฑ์พิเศษ Specialty Products Department ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของห้างหุ้นส่วนจำกัด PGeneral Trading เราได้รับความไว้วางใจจากบริษัทโอซากะโซดะประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพียงผู้เดียวในประเทศไทย และผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้าง และจะช่วยให้ท่านทำงานได้ง่ายขึ้นได้อย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปนะคะ